สวัสดีพี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ทุกท่านนะคะ ขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับในเช้าวันนี้ที่เรามีโอกาสที่จะมาใคร่ครวญพระคำของพระเจ้า และให้พระคำของพระเจ้าเป็นโคมสำหรับเท้าของเราในการที่เราจะดำเนินชีวิตอยู่ในน้ำพระทัยของพระเจ้านะคะ พระคำของพระเจ้าในเช้าวันนี้อยู่ในพระธรรมฟิลิปปีบทที่สามข้อที่สิบสามถึงข้อที่สิบสี่นะคะ ในหัวข้อที่บอกว่าบากบั่นมุ่งไป พระคำของพระเจ้าได้กล่าวไว้ดังนี้บอกว่า ดูก่อนพี่น้องทั้งหลาย ข้าพเจ้าไม่ถือว่าข้าพเจ้าได้ฉวยไว้ได้แล้ว แต่ข้าพเจ้าทำอย่างหนึ่ง คือลืมสิ่งที่ผ่านพ้นมาแล้วเสีย และโน้มตัวออกไปหาสิ่งที่อยู่ข้างหน้า ข้าพเจ้ากำลังบักบั่นมุ่งไปสู่หลักชัย เพื่อจะได้รับรางวัล ซึ่งในพระเยซูคริสต์พระเจ้าได้ทรงเรียกจากเบื้องบนให้เราไปรับ พระคัมภีร์ตอนนี้นะคะ เป็นการเขียน ซึ่งอาจารย์เปาโลเองเป็นผู้เขียนจดหมายฉบับนี้ไปถึงพี่น้องใน เมืองฟิลิปปีนะคะ อาจารย์เปาโลเขียนจดหมายฉบับนี้เพื่อที่จะหนุนใจพวกเขาในฐานะที่ท่านเองดำเนินชีวิตแล้วก็ติดตามพระเยซูคริสต์ และเมื่อเราดูชีวิตอาจารย์เปาโลเราเห็นถึงสิ่งที่ท่านได้รับใช้พระเยซูคริสต์หรือว่าพระเจ้านะคะ อย่างมากมาย เรารู้ว่าอาจารย์เปาโลนั้น จำคุกหรือว่าถูกจับหลายต่อหลายครั้ง เพราะท่านประกาศข่าวประเสริฐของพระเยซู ท่านถูกบวยตี ท่านถูกเฆี่ยน ท่านถูกดูหมิ่นหลายต่อหลายครั้ง เพราะท่านประกาศ ข่าวประเสริฐเรื่องของพระเยซูคริสต์ เมื่อเราดูชีวิตของท่านเป็นชีวิตที่ดีมากในฐานะผู้รับใช้ท่านหนึ่ง แล้วก็สุดยอดมากเลยนะคะ แต่ว่าเราเห็นถึงความถ่อมใจของอาจารย์เปาโล แล้วก็สิ่งที่ท่านเองหนุนใจเรา ซึ่งในพระคัมภีร์ในสองข้อนี้ทำให้เราเห็นแบบนี้บอกว่า อาจารย์เปาโลนั้นพูดแบบนี้นะคะว่า ท่านไม่ถือว่า สิ่งที่ท่านได้ทำมาทั้งหมด ในนามของพระเยซูคริสต์หรือว่าในการรับใช้นั้นเป็นสิ่งที่สำเร็จแล้วหรือว่าดีเยี่ยมแล้ว แต่ท่านทำสิ่งหนึ่ง นั่นก็คือลืมสิ่งที่ผ่านพ้นมาแล้วเสีย และโน้มตัวออกไปหาสิ่งที่อยู่ข้างหน้า ท่านไม่ได้ หยุดนิ่งนะคะ ในการที่จะติดตามพระเยซูคริสต์หรือการปฏิบัติรับใช้พระองค์ หรือการดำเนินชีวิตตามที่พระเจ้าทรงวางวัตถุประสงค์ในชีวิตของท่านฉะนั้นแม้ว่าเราจะมองว่าท่านทำได้อย่างดีเยี่ยมแล้วสมบูรณ์มากเลย ในการรับใช้ของท่านนั้นถือว่าเป็นผู้ที่ทำได้อย่างยอดเยี่ยม แต่ท่านบอกไม่ใช่เลย ท่านไม่ได้ถือว่าท่านได้ฉวยไว้ คือหมายถึงสำเร็จแล้วหรือยอดเยี่ยมแล้วเปล่า แต่ท่านทำสิ่งหนึ่งก็คือลืมสิ่งที่ผ่านพ้นมาแล้ว ลืมความสมบูรณ์ที่ท่านได้ทำไป ไม่ว่าจะเป็นการรับใช้ที่สมบูรณ์แบบ หรือว่าแม้แต่การที่ท่านเองอาจจะได้รับคำชื่นชมนะคะ มีหลายคนที่ได้กลับมาติดตามพระเยซูคริสต์มาเชื่อในพระเยซูคริสต์เพราะการประกาศของท่าน มีพี่น้องหลายท่านที่ยืนหยัดความเชื่อผ่านชีวิตของท่าน แต่ท่านบอกว่าท่านไม่ได้ ไม่ได้ยึดสิ่งเหล่านี้ไว้ แต่ท่านลืมสิ่งที่ผ่านพ้นมา หรือแม้แต่ความยากลำบากที่ท่านเผชิญการถูกเคี่ยวเข็ญ ความทุกข์ยาก การถูกจำจอง ความทุกข์หลายอย่างที่ท่านได้เผชิญ ท่านลืมทุกสิ่งเหล่านี้ และสิ่งที่ท่านทำก็คือโน้มตัวออกไปหาสิ่งที่อยู่ข้างหน้า คือมองถึงน้ำพระทัยของพระเจ้า ตราบใดที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ แปลว่าน้ำพระทัยของพระเจ้ายังไม่หยุดนิ่งในชีวิตของท่าน ท่านจะปฏิบัติรับใช้ตามที่พระองค์ได้ทรงวางชีวิตของท่านไว้ เพราะถ้าเราดูกิจการบทที่เก้านะคะ เราจะพบว่าเมื่อพระเจ้าทรงเรียกท่านนั้น พระองค์ทรงวาง เรียกว่าวางวัตถุประสงค์ในชีวิตของท่านไว้อย่างชัดเจน นั่นก็คือผ่านชีวิตของท่าน ท่านจะเป็นผู้ประกาศข่าวประเสริฐของ ของพระเยซูคริสต์ตลอดชีวิตของท่าน ท่านจะต้องทนทุกข์ยากลำบาก เพราะพระนามของพระเยซูคริสต์ นั่นคือสิ่งที่ท่านทำตามวัตถุประสงค์หรือตามที่พระเจ้าได้ทรงวางไว้ในชีวิตของท่าน ฉะนั้นท่านจึงบอกว่า ท่านไม่ถือว่าท่านฉวยไว้ได้แล้ว แต่ท่านยังคงโน้มตัวออกไปหาสิ่งที่อยู่เบื้องหน้านะคะ นั่นก็คือทำตามวัตถุประสงค์หรือน้ำพระทัยของพระเจ้าตลอดชีวิตของท่าน ไม่มีคำว่าพอแล้ว มากพอแล้ว หยุดได้แล้ว ไม่เลย เพราะท่านรู้ว่าน้ำพระทัยของพระเจ้าสำหรับท่านคืออะไร และข้อที่สิบสี่บอกว่า ข้าพเจ้ากำลังบักบั่นมุ่งไปสู่หลักชัยเพื่อจะได้รับรางวัล ซึ่งในพระเยซูคริสต์พระเจ้าได้ทรงเรียกจากเบื้องบนให้เราไปรับ อาจารย์เปาโลมุ่งไปสู่หลักชัย การมุ่งไปของท่านไม่ได้ไม่ได้ไปอย่างช้าๆหรือเอ่ยเฉย แต่ท่านบอกว่าท่านกำลังบักบั่น คำว่าบักบั่นนั่นก็คือหมายความว่าพยายามมุ่งมั่นตั้งใจ ท่านกำลังมุ่งมั่นตั้งใจพยายามเพื่อที่จะไปสู่หลักชัย และท่านรู้ว่าหลักชัยหลังหลักชัยภายหลังหลักชัยนั้นคือรางวัลที่พระเยซูคริสต์ได้ทรงเรียกจากเบื้องบนให้ท่านไปรับ ท่านรู้ว่าพระเจ้าเตรียมรางวัล ซึ่งไม่ใช่รางวัลในโลกนี้ ไม่ได้หมายถึงทรัพย์สินเงินทอง อำนาจชื่อเสียง เกียรติ หรือความนิยม แต่เป็นรางวัลที่พระเจ้าได้ทรงเตรียมไว้ ซึ่งอยู่เบื้องบน ซึ่งพระเยซูคริสต์จะเรียกชื่อของท่านให้ไปรับจากเบื้องบน นั่นเป็นสิ่งที่ท่านรู้ถึงแผนการของพระเจ้าและรู้ถึงความสำคัญของการดำเนินชีวิต อาจารย์เปาโลไม่ได้มุ่งหวังสิ่งที่อยู่ในโลก แต่ท่านมุ่งหวังสิ่งที่อยู่เบื้องบน เพราะท่านรู้ว่าโลกใบนี้ไม่ยั่งยืนไม่ถาวรนะคะ โลกใบนี้ไม่ยั่งยืนไม่ถาวร ฉะนั้นแม้ว่าจะได้มาก็จะสูญเสียไป แต่เบื้องบนนั้นเป็นสิ่งที่ได้มาและไม่สูญเสียอีกเลย ไม่มีใครสามารถช่วงชิงออกไป และไม่มีใครสามารถทำลายมันไป และพระเจ้าจะให้เราได้รับ จากพระองค์ นั่นคือสิ่งที่ท่านปรารถนา ฉะนั้น อาจารย์เปาโลก็หนุนใจพี่น้องในฟิลิปปีให้เลียนแบบท่าน ให้เลียนแบบอย่างจากท่านนะคะ ซึ่งเราเองก็เช่นเดียวกัน อาจารย์เปาโลก็อยากจะบอกกับเรา พี่น้องทุกท่านที่ได้ฟังให้เราเลียนแบบ แบบอาจารย์เปาโล เพราะอาจารย์เปาโลบอกว่าท่านเลียนแบบพระเยซูคริสต์ ฉะนั้นเราทั้งหลายเองสามารถที่จะเลียนแบบ อาจารย์เปาโล เพราะว่าท่านเลียนแบบพระเยซูคริสต์ เราเองก็เช่นเดียวกันนะคะ กลับมาในวันนี้เมื่อเราดูอาจารย์เปาโลเราก็พบว่าชีวิตเราก็เป็นแบบนั้นด้วยนะคะ พระเจ้ามีวัตถุประสงค์ในชีวิตของเรา พระองค์มีน้ำพระทัย มีแผนการ ในชีวิตของเรา และชีวิตของเราที่มีลมหายใจนั้นก็สอดคล้องกับ น้ำพระทัยของพระเจ้า คือหมายความว่า ทุกๆวันของเรา พระเจ้าปรารถนาที่จะให้ชีวิตของเรามีส่วน ในพระราชกิจของพระองค์ พระเจ้าปรารถนาให้เรา ที่จะ ทำ ในสิ่งที่ทำให้คนอื่นได้มองเห็นพระเจ้าผ่านชีวิตของเรา เหมือนกับที่อาจารย์เปาโลท่านเองนะคะ ได้เป็นเหตุทำให้หลายคนมารู้จักพระเยซูคริสต์ เป็นเหตุทำให้หลายคนได้รับการเสริมกำลัง ผ่านความยากลำบากที่ท่านเผชิญ ผู้คนได้รับการเสริมกำลังและทำให้เกิดความหนักแน่นมั่นคงในความเชื่อ ชีวิตเราก็เช่นเดียวกัน พระเจ้าปรารถนาให้เรามีชีวิตที่มีผลไปถึงผู้อื่น ฉะนั้น วันนี้พระเจ้าให้เราอยู่ในสถานะของความเป็นคุณพ่อที่เป็นผู้เชื่อ คุณแม่ที่เป็นผู้เชื่อ ลูกที่เป็นผู้เชื่อ บางคนเป็นลูกคนเดียวที่เชื่อในพระเยซู บางคนเป็นคุณพ่อคนเดียวที่เชื่อในพระเยซู ในภายในครอบครัว หรือคุณแม่คนเดียวที่เชื่อในพระเยซูคริสต์ ซึ่งเราอยู่ในสถานะแบบนี้เพื่อที่ชีวิตของเราจะเป็นชีวิตที่สะท้อนพระเจ้าออกไป นั่นคือสิ่งที่พระเจ้าปรารถนาให้เราเป็นนะคะ หรือแม้แต่เราเป็นเจ้านาย เราก็เป็นเจ้านายที่มีพระเจ้าอยู่ในชีวิตเรา เป็นลูกน้องเป็นคนงาน เราก็เป็นคนงานที่มีพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่อยู่ในชีวิตของเรา ที่จะมีผลต่อคนอื่นๆ และข้อที่สิบสี่ก็ทำให้เราเห็นว่า ใช่แล้วนะคะ ใช่แล้ว เราเองก็ต้องมุ่งหวังไม่ใช่แค่โลกใบนี้ว่าเราจะมีทรัพย์สินมากเท่าไหร่ เราจะมี ชื่อเสียงมากเท่าไหร่เราจะเป็นที่ ที่รักของใครบ้างแต่ว่าเราต้องมองถึง สิ่งที่อยู่เบื้องบนด้วยนะคะว่า วันนี้เรากำลังบักบั่นมุ่งไปสู่หลักชัยอะไร เรามุ่งไปสู่แค่ ฐานะที่ร่ำรวยขึ้นเหรอหรืออำนาจที่มากขึ้นในโลกนี้เหรอหรือการศึกษาที่ดีขึ้นอย่างเดียวเหรอนะคะหรือว่าเรากำลังมุ่งไปสู่หลักชัยซึ่งมี พระเจ้าอยู่ในนั้นด้วยนะคะหรือว่าเราได้ถวายพระเกียรติแด่พระเจ้าเราใช้ชีวิตของเราในการมุ่งไปสู่หลักชัยด้วยการให้พระเจ้าใช้ชีวิตเรายังไงบ้างนะคะหรือว่าเราสามารถที่จะปฏิบัติรับใช้พระเจ้า ได้อย่างไรบ้าง เราสามารถทุ่มเทเพื่อพระนามของพระเยซูคริสต์ ได้อย่างไรบ้างไม่ใช่เพียงเป็นเพียงแค่ทุ่มเทเพื่อ อ่า สิ่งที่เราปรารถนาบนโลกใบนี้เท่านั้น แต่เราได้ได้ทุ่มเทเพื่อพระนามของพระองค์อย่างไรบ้างในการมีชีวิตอยู่ นั่นก็เป็นสิ่งที่กำลังบอกบ่งบอกว่าเรามุ่งไปสู่หลักชัยนั่นก็คือบนเบื้องบนนะคะไม่ใช่แค่สิ่งที่อยู่เบื้องล่างเนาะ ฉะนั้นหนุนใจเราทั้งหลายนะคะหลายครั้งเนี่ยเราละเลยละเลยพระคำของพระเจ้าเราละเลยที่จะมานมัสการพระเจ้าเราละเลยที่จะเข้ากลุ่มเซลล์เพราะเราคิดว่า สิ่งเหล่านี้มันเสียเวลาในการที่เราจะทำอะไรบางอย่างเพื่อตัวเองเพื่อครอบครัว และเราลืมพระเจ้าไปนั่นเป็นสิ่งที่ ไม่ควรที่จะเป็นแบบนั้นในฐานะที่เราเป็นลูกของพระเจ้านะคะฉะนั้นหนุนใจเราทั้งหลายหากวันนี้เราเอ่อมี เขาเรียกว่าการชั่งน้ำหนักที่มันไม่ไม่ไม่สมเหตุสมผลหรือว่ามันไม่ไม่ balance กันเราก็ควรที่จะปรับปรุง ขอพระเจ้าช่วยเรานะคะที่เราจะสามารถมีเวลาให้กับตัวเองครอบครัวและในขณะเดียวกันมีเวลาให้กับพระเจ้ามีเวลาให้กับพระคำของพระเจ้ามีเวลาให้กับพี่น้องผู้เชื่อ ความสัมพันธ์ภายในคริสตจักร หนุนใจเราที่เราจะ เอ่อเรียนรู้มากขึ้นแล้วก็พัฒนาตัวเองมากขึ้น ในทุกๆด้านนะคะ ขอพระเจ้าช่วยเรานะคะรออธิษฐานด้วยกันค่ะ สาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาเราทั้งหลายขอบพระคุณในความรักของพระองค์ขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับพระคำที่หนุนใจเราทั้งหลายที่เราจะบักบั่นมุ่งไปสู่หลักชัยไม่เพียงแค่เราจะมุ่งไปสู่หลักชัยบนโลกใบนี้แต่เราปรารถนาที่จะมุ่งไปสู่หลักชัยเบื้องบนที่เราจะสามารถไปถึงการที่รับรางวัลต่อหน้าพระพักตร์ของพระเจ้าพระเจ้าจะทรงเรียกนามของเราให้เรายืนขึ้นต่อหน้าผู้คนมากมายในเวลานั้นเพื่อที่จะรับรางวัลอันล้ำเลิศที่พระองค์ได้ทรงเตรียมไว้สำหรับเราขอพระเจ้าช่วยเหลือเราที่เราจะไม่เพียงแค่เสาะหาทรัพย์สินเงินทองหรืออำนาจชื่อเสียงหรือ ความรู้การศึกษาเพียงโลกนี้เท่านั้น แต่เราจะเสาะหาน้ำพระทัยของพระเจ้า ดูพระคำของพระเจ้า อ่านพระวจนะคำของพระองค์ แล้วก็เฝ้าเดี่ยว และนมัสการร่วมกับพี่น้อง และถวายตัวเองรับใช้พระเจ้ามากขึ้น อะไรที่เราผิดพลาดไปหรือล้มเหลวไปหรือเราทำได้ไม่ดีพอ ขอพระเจ้าช่วยเราให้เราสามารถที่จะทำได้ดีมากขึ้น ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ช่วยเราในในสิ่งที่เราอ่อนกำลัง ขอพระองค์ทรงเพิ่มกำลังให้กับเราทั้งหลาย ขอบคุณพระองค์ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ